4 โมง 5 โมงนะ
4 โมงจะ5 โมงอากาศร้อนๆหน่อยแล้วก็ อันนี้ก็อยู่นี่ตั้งแต่เช้าแล้วนะ ยังไม่ได้เข้าบ้านเนี่ยเล่นอย่างเงี้ย ให้มาดูกันว่าเด็กๆบ้านเขาอยู่กันแบบนี้นะคะนี่ก็เล่นอย่างนี้นะคะเนี่ย นะคะ ที่บ้านก็จะปล่อยให้น้องเล่นกันอย่างนี้นะคะนี่ก็จะเป็นคอนนะคะเขาก็จะเล่นกันใครเบื่อก็เข้ากรงเองนะคะนี่ คนไหนเบื่อก็เข้ากรงเองอันนี้ชลีฟนะชลีฟยังคุยไม่ค่อยเก่งนี่ปากกระเทาะเล็กน้อยเนี่ยชอบกัดชอบนี่ เห็นไหมให้เพื่อนๆดู เอามาโชว์หน่อยสิปากกระเทาะเนี่ย นี่ปากกระเทาะนะคะเนี่ย เจ้าอ้วน เจ้าอ้วนเจ้าอ้วนของแม่ นกอ้วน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 นี่นะคะนี่นกอ้วน นี่ก็นกอ้วนนะคะ นี่ก็อยู่นี่ตั้งแต่เช้านะคะนี่ ป่านนี้จะ5 โมงเย็นละเดี๋ยวจะต้องไปดูการ์ตูนใช่ไหมไปดูการ์ตูนไหม ไปไหม ไปดูการ์ตูนไหม นี่นะคะนี่ชลีฟ ชลีฟจ้าเอ๋ชลีฟจ้าเอ๋ชลีฟร้อนเห็นไหมไม่ชอบอากาศร้อน อากาศร้อนเนี่ยชลีฟจะหอบค่ะชลีฟเข้าบ้านชลีฟเข้าบ้านเร็วเร็ว ไปเข้าบ้านกันเร็วร้อน เร็ว นี่นะคะสังเกตนะคะใครอยากรู้ว่าอายุนกเยอะไม่เยอะให้ดูที่ตาเขานะคะนี่ ถ้านกเนี่ยที่ ยังมีตาดำใหญ่อยู่แปลว่าอายุเขายังน้อยนะคะอันนี้ นี่ก็ยังเห็นตาดำชัดอยู่นะคะน้องนี่ชลีเพิ่ง8 เดือนนะคะ มา เร็วๆไปเร็ว เข้าบ้านไม่ยอมเข้าบ้านอากาศร้อนลูกปะ แล้วเนาะน้องหอบอะไปเร็วเดี๋ยวจะฮีสโตรกมา เข้าบ้านอึ๊บ นี่นะคะโอ๊ยหยุด ป๊าป๊า ข้างโทรศัพท์เลย นี่อยู่กับป๊าป๊านะตากพัดลมอยู่ก่อนหอบแล้ว จุ๊บจุ๊บก่อนป๊าป๊าก่อนจุ๊บจุ๊บกับป๊าป๊าก่อน นี่นะคะ
สู้กันสู้กัน สู้กัน ชอบสู้กันชอบสู้กัน
พวกนี้ไม่ชอบอากาศร้อนนะคะเนี่ย สู้กันสู้กันนี่นะคะ อันนี้น้องชาลีฟยังคุยไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ก็คุยได้อยู่นะ
อายุ8 เดือนแล้ว
คุยเป็นคำๆยังโต้ตอบอะไรยังไม่ค่อยเก่งเท่ามาเฟีย
ยังได้ยิน
มาเฟียจะคุยเก่งกว่า
แอบคุยคนเดียวสวัสดีครับ
เนี่ยชอบแอบคุยคนเดียวระวังจกตาพ่อเนอะ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่
เสียวๆอ่ะหูเสียวหูเหมือนกันนะ
เสีย นี่
นั่งกันก็เสียวหู
เสี่ยวหูเนาะ เอามาทักทายกันยามเย็นนะคะเนี่ยเห็นไหมว่าน้องเขามันขี้ร้อนจริงๆนะที่บ่นเนี่ยร้อนร้อนร้อนก็คือร้อนจริงๆเนี่ย
ไม่อ่อน วันนี้เขาว่าจะมีมรสุมมีฝนพายุเข้า อากาศก็จะค่อนข้างร้อนมากช่วงนี้
ชลีฟเป็นเด็กขี้อ้อนนะเขาจะอ้อนอย่างเงี้ยให้เกาหัวตลอด มันจะไม่เหมือนมาเฟีย มาเฟียจะไม่ค่อยอ้อนเท่าไหร่จะอ้อนแต่ป๊าป๊าให้จุ๊บๆแค่นั้นน่ะ นี่นะคะ ก็อย่าลืมติดตามเนาะติดตามพี่มาเฟียด้วยนะติดตามชลีฟด้วยนะ
ครับอย่าลืมนะ
นี่อ่ะป๊าป๊าฝากช่องหน่อยสิวันนี้เรามาทักทายกันสัก
ครับ
4-5 นาทีพอหอมปากหอมคอ
อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชาลิฟกับน้องมาเฟียด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับยังสวัสดีครับกันยัง
บ๊ายบายจุ๊บ
บ๊ายบา
จุ๊บจุ๊บ
ย จุ๊บจุ๊บป๊าป๊าก่อนจุ๊บจุ๊บป๊าป๊าก่อน โอ้โหจุ๊บปากปากอยู่ไหนปากอยู่ไหน
นี่ปากนี่ปากนี่ โหอากาศร้อนมากเขาร้อนหอบ
อ๋อ
เริ่มหอบ
ไปแล้วคร
แล้วบ๊ายบาย
ับน้องหอบครับน้องร้อนครับทุกคน
ทุกคน
ทุกคนมาเฟียเข้าบ้านปะ
เดี๋ยวได้เปิดพัดลมให้ละ
ไม่ไหว